จากสถานการณ์ของไทยในตอนนี้ ใครหลายๆ คนต่างวางแผนการใช้จ่ายในชีวิตแบบรัดเข็มขัดกันมากขึ้น แต่ทำไมจึงสวนทางกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตไปพร้อมเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดเวลา ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่า ยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นยอดขายรถยนต์กลุ่มไฮบริดและ Plug-in Hybrid ที่ สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น คัน และรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ Electric Vehicle ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน คัน เหตุผลที่ยอดขายเพิ่มขึ้น มาจากกลุ่มไฮบริดและ Plug-in Hybrid ที่กลายเป็นรุ่นมาตรฐานสำหรับรถยนต์หลายแบรนด์ชั้นนำ ด้วยลักษณะการใช้รถยนต์ของไทยอย่างมั่นใจในระบบไฟฟ้าที่ควบคู่ไปกับระบบน้ำมัน เรามาดูเหตุผลอย่างละเอียดจากตัวอย่าง Plug-in Hybrid ที่พัฒนาไปไกลกว่าระบบไฮบริดธรรมดากัน ตามชื่อ Plug-in Hybrid คือสามารถชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่ได้โดยตรงผ่านการเสียบปลั๊กแบตเตอรี่ และมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่กว่าระบบไฮบริดทั่วไป จึงสามารถขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไปได้ไกลสูงสุดถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม เพียงพอต่อไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตหนึ่งวันของคนเมือง และเมื่อเทียบราคาค่าไฟต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง หนึ่ง กิโลเมตร จะตกอยู่ประมาณ หกสิบ สตางค์หรือไม่ถึง หนึ่ง บาท ซึ่งถือว่าประหยัดมาก จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับภาวะเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ นอกจากความประหยัดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่จึงทำให้มีแรงขับเคลื่อนสูง โดยมีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน เจ็ดจุดห้า วินาที และมีแรงม้าสูงถึง สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แต่กลับมีค่าไอเสียหรือคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเพียง สามสิบหก กรัมต่อ หนึ่ง กิโลเมตร และแน่นอนเมื่อเราขับเคลื่อนด้วยโหมดไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด หนึ่ง วัน เท่ากับไม่ปล่อยมลพิษ หรือเทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ นอกจากนี้ ดีไซน์ที่หรูสอดคล้องกับสมรรถนะและความสะดวกสบาย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความคุ้มค่า ความปลอดภัยที่พัฒนาไปพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจซื้อ และนี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า มีแนวโน้มเติบโตขึ้นไปพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ บนเส้นทางการแข่งขันในตลาดที่ท้าทาย กับไลฟ์สไตล์ที่ไปข้างหน้าตลอดเวลา
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ